งานเข้า
อันนี้อาการควันขาวมาดู ถอดมาดูเทอร์โบนะครับ ทาทาดีเซล สองจุดสอง เป็นยังไง อือหือ นี่ ไปแล้วนะครับเนี่ย แกน แกนหลวม ดูใบคอนนะครับ สีเป็นรอยหมด ดูใบหน้า โยกประมาณนี้เลยนะครับ น้ำมันเครื่อง ออกท่อหมดนะครับเนี่ยแล้วก็เขม่า ในนี้ตายนะเทอร์โบไม่เปิดไม่ทำงานแน่นอนแบบนี้ ล็อกตายแล้วครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนเทอร์โบใหม่ครับ